อันนึงนะเพื่อน ตั้งกล้องให้ดีก่อน ได้แล้ว อัน เพื่อนๆทุกคน พี่ขอความช่วยเหลือให้กับทุกคนหน่อยนะ ขอให้ทุกคนแฟนคลับทุกคนขอความช่วยเหลือกับ จากพี่อ้อมหน่อยนะพอดีขอร้องว่า อยากให้ ลุงลงอ่ะหยุดทำพฤติกรรม เลวร้ายอย่างนี้ที เพราะ ว่า คุยกับพี่ฮิโนะเรียบร้อยแล้ว เขาว่าอยากให้หยุดวางยาเบื่อหมา ห้ามฆ่าหมาฆ่าสัตว์ เพื่อนคนไปช่วยเป็นพยานด้วยนะ และให้ส่งถึงครูมนุษย์ให้ทีนะเพื่อนๆฝาก ให้แฟนคลับพี่อ้อมทุกคนด้วยนะแล้วก็ เพราะว่าพี่อ้อมอยาก สูญเสียวันทองไปแล้วเนาะที่เคยถ่ายลงคลิปใน YouTube ให้เพื่อนได้ดูนะ น่าเสียดายเนาะมันน่ารักมาก นะ มันไปดีแล้วล่ะ แต่ไม่ใช่ แต่พี่อยากได้แมวมาใหม่แต่มีแมวคลอดมาแล้ว แต่ว่าเราต้องหยุดยั้งพฤติกรรม ไม่ให้ทำแบบนั้นอีกเป็นซ้ำซากซ้ำซ้อนอีก แต่เมื่อกี้ไปไลฟ์สดหน่อยนึงนะเนาะเพราะว่า ยังกึ่งเครือมันพี่อ้อมกึ่งเครือมากแบบอารมณ์เสียแบบ นอนไม่หลับกินอะไรไม่ลง ก็ความรู้สึกมันเป็นเจ้าของอะเนาะแบบความรู้สึกอะ แบบ อยากปรึกษาผู้รุ่นพี่ให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ให้คนร้ายทำแบบนี้อีก จนฝ่า พี่อ้อมคิดว่าจะให้ คุณนกมาจะให้คุณนกอะตัดบอเพให้ลุงกิน3ท่อนหรือมัน ไม่รู้ตอนนี้แถวนี้มีบอเพชรมีเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ทุกคนคะช่วย ขอความร่วมมือหน่อยนะคะเพราะว่าต้องการจับตัวคนร้ายได้เร็วๆ ตอนนี้ไลฟ์สดที่ห้องนะเพราะว่าไม่งั้นไม่ให้คนร้ายรู้ตัว เนาะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรบ้างก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะ เราต้องการแรงใจมากสูญเสียแรงใจมากวันนี้ร้องไห้ทั้งวันเลย เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ เป็นห่วงวันทองเนาะ มันเป็นตัวผู้แต่มันตายไปแล้วตายวันนี้เนาะ อยาก ไม่รู้จะ หาวิธีจับกุมได้ยังไง แต่คนร้ายคนนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเนาะ ว่าไหมเพื่อนๆแล้วก็แบบ ถ้าทุกคนขอความร่วมมือจากรุ่นพี่ผู้ก่อการทำทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ พี่ไม้ แล้วก็พี่โหน่แล้วก็พวกพี่จุนด้วยนะ ขอความร่วมมือหน่อยนะคะ ขอความร่วมมือหน่อย เพราะว่า บ้านหนูเสียหายไปเยอะมาก ทั้งไม้หักก็มีรอยหลักฐานเยอะแยะไปหมด ไม่รู้จะถึงตำรวจได้หรือเปล่า เนาะเพราะว่า ลุงพี่อ่ะ ไม่ ชอบทำร้ายหมาแมวชาวบ้านอยู่ไปทั่ว ไม่รู้ทำเพื่ออะไร คนอื่นเขาอยากถามเหตุผลทำไมไม่ยอมตอบ พวกเราต้องการเหตุผลที่ลุงทำแบบนี้นะ พวกเราต้องการเหตุผล ไม่ใช่เอาแต่ความโกรธแค้นไปลงที่หมาทำไมหมาแมวอ่ะผิดตรงไหน มันไม่ดีเลย ผิดต่อบาปด้วย หนูจะเอาเรื่องเนี้ยจะให้บอกให้โหนช่วยสอนให้ ถ้าไม่ยอมรับผิดแล้วก็จะให้โหนสอนแทน เอาจริงแล้วนะ ที่โหนจะมาเย็นนี้แล้วด้วย เตือนไว้ก่อน จะมาเย็นนี้แล้ว นัดกับพี่โนแล้ว ทุกคน ขอความช่วยเหลือได้เท่านี้นะเดี๋ยว ถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวค่อย ถ้ามาถ่ายคลิปกันต่อนะ ขอความร่วมมือกันทุกคนด้วยนะคะขอร้องนะคะ อวยพรให้วันทองเกิดมาเป็นคนด้วยนะคะ